สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะช่องภูผาชัย ชาแนล ลุงครับ
ใครจะว่าจะด่าเราไม่เคยต่อว่าต่อขานเพราะหน้าเพราะเราหน้าด้าน ที่จะผลาญประจานผู้ใด นะเพราะเราไม่หน้าด้าน เพราะเราไม่ด้าน เพราะเรา ไม่ด้านเพราะเราไม่ด้านที่จะผลาญประจานผู้ใด นักปราชญ์ชอบมองคนในแง่ดีแต่คนอัปรีชอบมองคนในแง่ร้าย ทำชั่วได้ดี ไม่จีรังพังทุกราย มีดที่ว่าคมยังไม่คมเท่าปากคนที่ปากคัน
โอ้ ลุงครับเพิ่นบางทีเพิ่นขอถ่ายรูปน้ำหน่อยครับ
โบราณ โอ้มีมีคำสอนหมดเลย
เพิ่นขอถ่ายรูปน้ำเด้อครับ
ครับเดี๋ยวได้เข้ามาถ่ายนะครับ
ครับ อ่าได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งเพิ่น ครับ เดี๋ยวเพิ่นเข้าไปส้มแบบเดี๋ยวเพิ่นขากลับมาเพิ่นจะมาถ่ายให้ด้วยครับเดี๋ยวเพิ่นขอเข้าไปส้มข้างในก่อนเดี๋ยวเพิ่นยังออกมาถ่ายครับ ครับ นี่ครับ
หมาเห่าช้างนะพี่
ฮะ
ให้อ่านเป็นสุภาษาอีสานนะครับ หมาเห่าสร้าง กระตามสร้างปากหมา เอาแต่ สายตาไอ้สายไอ้สาย
ตาซาตาสิเบิงหมา
เอาแต่สายซาตาสีเบิงหมา กับสร้าง หมากัดสร้าง ขาหลัง
ฮะ
หากสิจง
เออ
หมาจอก
เออ
มาเห่าสร้าง เป็นหนานายสะอางท่านเอ้ย
คำขยาติ
เป็นภาษาอีสานครับสำนักพุทธ
อืม
มามุกสมาคมจังหวัดหนองคาย ให้อ่านเป็นภาษากลางอันนี้
หมา
หมาเห่าช้างช่างเถอะ ปากหมาแล้วแต่โชค ไอ้ดวงชะตา จะดูหมากับช้างหมากัดช้างขาหลัง
สวยมาก
คงไม่หมด หมาจิ้งจอกวงเล็บจิ้งจอกสังคม มาเห่าช้างฟังแล้ว สุดอายใจท่านเอ้ย
เดี๋ยวข้างบนอ่ะจะเป็นร่างที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของคนที่สร้าง อยู่บนศาลาในชั้นที่สามเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
ปู่บุญเหลือ
ใช่
ใจที่บอก
อันนี้เราต้องเดินเดินเข้าทางนี้นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าซ้ายมือก่อน
หมาเห่าช้างสั้น
เดี๋ยวเดินเข้าทางซ้ายอ้อมไปนู่นแล้วค่อยมาขึ้นศาลา
แล้ววนซ้ายเหรอไม่ใช่วนขวา
ครับเขาให้วนซ้ายครับ
เหรอ ถาม
ปกติต้องวนจริงครับวนซ้าย
ให้วนซ้ายเหรอครับ
นานครับ บอกแล้ว นี่
เฮ้ยล้ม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 สิบบาทขอล้มได้ครับ
อ๋ออืมข้างใน ลมไหมครับเอาเอาเอาหมวก นี่ครับ
หืม
อ่ะ
ไหนครับ
ใช่
อันนี้เรา
เขาเรียกอะไรเออราหูไหม
อ้าวราหูกับยักษ์ไม่ใช่เดียวกันเหรอ
เราก็อยาก
โอ้ยเรียกราหูเพราะอะไรยังไปยักษ์อีก
นี่ครับ
เทวาลัยปางนี้คือพระราหูกินจันทร์
โอ้
และสุริยคราสคำคม แสงหิ่งห้อยหรือจะเทียบกับแสงดาวที่พราวระยับ
มันยืนอ่านเนี่ยแหละ
หมู่แสงดาวที่พราวระยับอยู่บนฟ้า
ร้อนเขายืนอ่านเนี่ยไม่ร้อน
หรือจะเทียบแสงเดือนที่นวลใหญ่ในนภาแสงเดือนสีนวลสดใสในท้องฟ้าไหนจะเทียบแสงสุริยาอาทิตย์ได้
เอฟ ซี
แสงสุริยาที่ว่าร้อนแดดแผดเผา ทั่วโลกายังมีเท้าพญาราหูที่ดับแสงแดด เผาให้เยือกเย็นมัวมืดลงได้ อย่าคิดว่าเราจะดีกว่าคนทั้งโลก ดังสมญานามว่าคนดีไม่มีคนเดียวในโลก
โลกนี้
อืมครับ เขาล่มฮะ <laughs> โทรศัพท์นอก
อืม
โอ้โห เดี๋ยวๆอยู่ทางนู้น <laughs> ไม่ได้อยู่ทางนี้ คักศอกคักศอก
อืม
อืม
เอาลองหัวมัน
เข้ามาเนี่ยเหมือนเหมือนเราเข้ามาอีกมิติอีกมิตินะ
นี่ใช่
เข้ามา
สมัยก่อนน่ะไม่มีไม่มีมีแค่รูปปั้นไม่มีสนามดอกไม้สนามหญ้าอย่างนี้ไม่มีนะครับ มันเป็นป่า อ่าเป็นป่าแบบเป็นป่าแบบไอ้เขาเรียกอะไรนะเป็นป่าแบบทึบๆหน่อย
อืม จับจับฝ่ามือไว้นะเดี๋ยวองค์ลง
โอ้เดี๋ยวองค์ลง
จับไว้หน่อย
เข้ามาที่
เนี่ยผมชอบแต่รูปรูปปั้นงูเนี่ยที่แบบว่าดูนั่นหน่อย
ดูขลังมากเลย
ใช่ดูขลังแบบองค์ใหญ่แบบทำแบบศิลปะอืมนะครับ
ไหนเขาให้มาทางนี้
ตรงไปนู่นเลยครับ ตรงไปแล้วไปอ้อมอยู่นู่นนะครับนะครับ เดี๋ยวพาลุง
โอ้ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ได้เลย
ครับ
แล้วเสือก็นอนได้เลย
ครับ <laughs> หลบแดดก่อน
ตรงนี้ได้เลยครับ
แล้วเสือนอน
มาตรงนี้สิครับ
เฮ้ย
หรือจะเป็นลมตรงนี้เข้าลม
ได้เข้าร่มแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่งจะมี
โอ้ยตรงนี้ได้เลย
อืม
อืม เย็นนะพี่นะ
ครับ ถ้าได้อย่างเงี้ยโอเคครับ
อืม
ต้นไม้นี่สำคัญมาก
นี่ก็เหมือนต้นยาปลูกที่ทุ่งนาลงนะแต่ว่านี่
อืม
เออพี่นาทีไหมเขาตัดแล้วมันยังไม่ตายมันยังยืนได้อีกนะ
อืม
ได้ครับ
แมน
เนี่ยตัดออกจากกันแล้วนะแต่มันยังแตกใบอยู่อ่ะ
ใช่ แปลกจังเลย
เออ จริงๆแต่แล้วมันต้องตาย
ตัดแล้วไม่ตาย
สวยไหมครับ
เออแปลกนะ
เออคือเราเราเข้ามา
อืม
มันเหมือนเราข้ามประเทศไปอีก
เหมือนอีกมีมิตินะดู
ประเทศหนึ่งเลยนะ
ครับ
ติดเลย
ขนลุกมากเลยนะ
มันตัดออกแล้วไม่ตาย แปลกมาก
เข้ามาแล้วมีมิติ
หืมเนี่ยนะ
ได้ศัตรูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้ศัตรู
ได้ตรัสรู้
เทวาลัยปางนี้คือปาง
ได้ศัตรู
ปางพระนาคปก
<laughs> โอ้ย
อ๋อ
เอฟซีเอ้ย
ตอนเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เออ
โคดมแล้วพระองค์ได้เสวยวิมุตติสุขในอริยบทและสถานที่ต่างกันรวมเจ็ดแห่งแห่งละเจ็ดวัน ตาม
นี่ครับ
กว่าจะทำเสร็จองค์นี้เนี่ยก็
โพธิการกล่าวว่าในวันที่หก
ใช่ นี่ครับ
ยากเหมือนกันนะ
หลังจากพระองค์นั้น
องค์นี้เป็นองค์เด่นมาก
มากเลย
เสด็จ
ๆดูสะพรึงเลยนะครับแล้วเขาขึ้น
จาก ปางได้
สูงมากเลยอะ
เขาขึ้นแบบ
ดูดิต้องอย่างนี้เลย
ได้สัดส่วนมากๆเลยนะ
ต้องถ่ายมุมไกลอ่ะมุม
ต้อง
ใช่
ใกล้ไม่ได้นะ
ต้องน็อกน้ำแล้วแหละ
นี่ก็ยังไปไม่รอดแล้วนะ ต้องเซตน้ำแข็งไว้ก่อน
มานั่ง
เอาไว้ลูบหน้าจอ
ก็กลับ
นี่ครับ ไม่ทำง่าย
ธรรมดานะคน
พี่ชัย
ครับ
เปลี่ยนใหม่นะพระนาคปกนะพี่ ไม่ใช่งูแล้วนะพี่
ทำไมฮะ
นั่นไงปางพระนาคปกนะพี่
เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
อ้าวพี่จะอ่านว่าไง ปางพระงูปกเหรอไม่ใช่แล้วพี่พระนาคปก
พระนาคปก
ครับผม แต่เป็นปางอย่างนี้คือคนที่สร้างเขาสร้างแบบนี้
อ๋อ
ไปลง
เยี่ยมมาก
นี่เราเข้ามาแล้วเหมือนเหมือน
ครับ
โอ้นี่ครับเป็นภาพวาด
นี่นี่สมัยก่อนมันจะเป็นป่าอย่างนี้ครับ นี่เป็นป่าแล้วเป็นทางดินเดินเข้า
อันนี้เขาทำอะไรพี่เนี่ยอ๋อนี่พี่นาทีซื้อเมื่อกี้นี่
เออ
ยังยังอยู่
อยู่อยู่ ถือข้องด้วย
อืม
เฮ้ยเขา
สะพายข้องด้วย
ครับ
เขาให้เดินซ้ายนี่วนซ้าย
ตรงไปนู่นครับ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
นี่ไงนี่นี่เคยเคยนี่นี่เทวาลัยปางนี้องค์พระเวสสันดร
อ่าพระเวสสันดรชาดก นี่ไง
อันนี้พี่นาทีนี่นี่
อ๋อพี่นาที
พุงพุงเหมือนเด้เลยนี่เหมือนนี่ซูมดูครับนี่เด้เลย
นะครับ เออ
ผมไม่ใช่พระเวส
ไม่ต้องซูมก็ได้ไหม
อืม
ถ้าถ้าผมอ่ะใกล้เคียง
เออ
พระเวสอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือชูชก ครบเลย
กินไม่หมดนะครับขออย่างเดียวชกตำนานของคือแบบอ่าตำนานของชกนี่คือแบบขอ
อืม
อ๋อนั่นพระอาจารย์ใช่ไหม
นะโอ้ย
พระอาจารย์ทำมันอะ
เดี๋ยวฮะ เอาเอาเอาภาพต่อไปเถอะ
เอ้าพระอาจารย์
โอ้ย
พระอาจารย์จริงนะ
เอา
พระฤาษีดาบทนั่นน่ะ
โอ้ ครับครับครับ
เอาละเอาละ
โอ้มันมีชื่อหมดเลยครับนี่
ใช่ ถ้าอ่านหมดนี่ก็คงจะอยู่ถึงเย็นฮะ
ตรงนี้ได้ครับตรงนี้ได้
ใช่ครับ ผมถึงได้หลบเข้าใน
โอ้ยตรงนี้ได้เลย
นู่นนะครับ
สาวมนตรงนี้เครื่อง
นู่นน่ะเราต้องเดินไปนู่นอีก
เครื่องก็ไม่ดับ
โอเคครับนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อ